วันนี้เราอยู่กับรถยนต์คันนี้ค่ะ BSUV จากค่าย Suzuki นะคะ1ใน 2 รุ่นที่ Suzuki บอกแล้วค่ะว่าปีนี้จะมีการเปิดตัวทำตลาดในบ้านเราอย่างเป็นทางการนะคะ จากโรงงานฐานการผลิตที่โรงงาน Suzuki ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็ Suzuki เนี่ยตั้งความหวังไว้สำหรับรถคันนี้ไว้ค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เป็นรถยนต์สไตล์ BSUV นะ เป็นรถยนต์ขนาดกระทัดรัดนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยค่ะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ทั้งในส่วนของตัวไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ขณะที่ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังด้านหน้าสีดำนะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียว มีทั้งความ sporty แล้วก็ความที่จะแบบพร้อมลุยไปในทุกเส้นทางนะ เขามีตัวกล้อง 360 องศามาให้ มีตัวเรดาร์ที่จะช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยพวกระบบ ADAS ต่างๆนะคะ มีเข้ามาให้ตรงนี้นะคะล้อแม็กเนี่ยมีอยู่ขนาดเดียวเลยนะ เขาใช้ตัวล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ ก็จะต่างกันแค่ในตัวของสีนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปก็เป็นตัวล้อแม็กสีดำนะ ขณะที่ 2 รุ่นข้างล่างเนี่ยในส่วนของรุ่น GL กับตัว GLX เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กในโทนเป็นสีเงินนะ เขาให้ขนาดตัวของยางล้อมาอยู่ที่ 196 นะคะ ตรงนี้นะคะก็ใช้ยางของ Goodyear นะคะ มีขอบสีดำเข้ามาตัดให้ด้วย ช่วยเพิ่มความรู้สึกแบบอารมณ์แบบลุยๆนะ แล้วก็ตัวกระจกเป็นกระจกสีดำนะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นสี two-tone สี two-tone ของเขาเนี่ยก็จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะ มีอยู่ 3 สีคือสีฟ้า สีขาวแล้วก็ตัวสีเทานะคะ ก็เป็นหลังคาดำจะเป็นรุ่นท็อป ประตูมือจับเห็นไหมนี่ก็เป็นแบบ กดเปิดตรงนี้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะเขามีตัว light bar เข้ามาให้ด้วยนะ ก็เป็นไฟเบรก ตรงนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะคะ สัญลักษณ์ของโลโก้นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมาให้ด้วย ตรงนี้เป็นกล้องส่วนหนึ่งของ 360 องศานะคะ เรามาดูที่ด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ นี่ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเขามีในตัวของตัวยางอะไหล่เข้ามาให้ด้วยนะ มีมาให้เป็นล้อเลยนะคะ เป็นล้อยางอะไหล่เข้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยเราสามารถพับเก็บได้ ทีนี้ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยมันไม่ได้เปิดแบบไฟฟ้านะคะ ก็เปิดขึ้นมาเป็นอัตโนมือนะ ขนาดความสูงจากตัวพื้นถึงตัวใต้ท้องรถเนี่ยมีขนาดความสูงอยู่ที่ 170 มิลลิเมตรนะคะ ก็เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับการวิ่งไปทางลุยได้นะ ลุยน้ำได้ในวันที่แบบว่าฝนตกนะคะ ก็ไปได้ค่ะ เพราะว่ามีความสูงพอสมควรนะไป มาดูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ปุ่มที่เป็นตัว Head Up Display นะคะ ถ้าเราต้องการจะใช้เนี่ยเรากดแช่ปุ๊บ นี่เลยค่ะ ตัว Head Up Display เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ตรงนี้เลยนี่ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็กดตรงนี้แช่เหมือนกันค่ะ ตัว Head Up Display ก็จะถูกพับเก็บลงไปนะคะ นอกจากปุ่ม Head Up Display แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของกล้อง ที่จะมอนิเตอร์ดูรถรอบคันเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน กดเพื่อดูกล้องแล้วก็จะมาดูที่บริเวณหน้าจอตรงนี้นะคะ ด้านหลังของตัวรถแล้วก็เลือกมุมมองต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการรักษารถอยู่ในเลน การป้องกันรถลื่นไถลแล้วก็ในส่วนของการรักษาระยะห่างที่อยู่คันหน้า ตรงนี้เราสามารถเลือกเปิดปิดได้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นในส่วนของระบบถอยหลังนะคะ เราเลือกมุมมองต่างๆ ได้ด้วยนะคะนี่ ที่เจ้า Suzuki FRONX คันนี้มีมาให้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ก็เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ ก็เป็น 2 ช่องตรงนี้นะ แล้วก็เขามีในส่วนของตัว Wireless Charger มาให้นะ นี่นะคะก็ชาร์จไฟและไฟกำลังเข้าที่โทรศัพท์นะ เป็นที่ชาร์จแบบ Wireless Charger นะคะ มีช่องเสียบ USB Type A เข้ามาให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็เป็นช่องเสียบแบบที่ชาร์จบุหรี่เข้ามาให้นะคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยค่ะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ ก็ระบบสั่งการต่างๆ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ชัดเจนเลยทีเดียว พวงมาลัยเองเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ก็มีระบบควบคุมต่างๆ อยู่ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control เข้ามาให้ด้วยอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะมี 3 สีนะคะ เป็นสีดำสีแดงแล้วก็สีเทานะคะ ก็ตรงนี้มีมาแบบเดียวเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นแรกเนี่ยก็เป็นในรุ่นของ GL นะคะ GL เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กับตัว Suzuki Ertiga นะ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 105 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีดนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ รุ่นที่เราขับกันอยู่เนี่ยเป็นรุ่น GLX Plus นะคะ ก็เป็นรุ่น topline ของเขาเลยนะ ก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ Mild Hybrid นะคะ มีในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 12 โวลต์เนี่ยเข้ามาช่วยทำงานด้วย ก็ตัวนี้กำลังแรงม้าของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าในส่วนของรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดานะ แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 101 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 135 นิวตันเมตรนะคะ ก็จะน้อยกว่าตัวเครื่องยนต์เพียวๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของความประหยัดที่จะมีให้มากขึ้นนะคะ feeling ของตัวเครื่องยนต์เนี่ยถือได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาออกแบบมาทำงานได้ค่อนข้างจะราบเรียบนะคะ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมีความ smooth ขับไปได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ suspension การรองรับแรงกระแทกต่างๆ คือสภาพของ track เนี่ยมันไม่ได้มีเส้นทางที่มันขรุขระมากมายช่วงล่างเนี่ยก็ถือได้ว่าซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างจะดีนะ ส่วนพวงมาลัยเองเนี่ยก็เท่าๆกับ Suzuki Swift นะ ให้ความคล่องตัวแล้วก็วงเลี้ยวที่ค่อนข้างจะแคบนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า speed ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะ จังหวะการเข้าโค้งแบบนี้นะ ก็ มีแรง G แรงโยนนิดๆหน่อยๆนะรถมันอารมณ์คล้ายๆกับเป็นรถขับไปได้เรื่อยๆเนียนๆคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านใช้ได้หรือว่าจะเอาแบบขับออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าขับออกต่างจังหวัดก็น่าจะเหมาะสมค่ะเพราะว่าเป็นรถสไตล์ SUV ขนาดกระทัดรัดนะในส่วนของระบบความปลอดภัยเองเนี่ย Suzuki เนี่ยใส่ตัวระบบความปลอดภัยมาให้ถึง 12 ฟังก์ชันนะมีทั้งในเรื่องของการเตือนเวลารถออกนอกเลนมีระบบ ADAS ต่างๆนะก็เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเขามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างแล้วก็เขามีในส่วนของตัว Cruise Control Paddle Shift เข้ามาให้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของเกียร์เนี่ยค่ะเกียร์แบบ6 สปีดเนี่ยเขามีฟังก์ชันที่เป็นเกียร์ M หรือว่าเกียร์ manual มาให้ด้วยก็เพิ่มในเรื่องของอรรถรสในการขับขี่นะ เราปรับโหมดเข้ามาที่ตัวเกียร์ M นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับของเครื่องยนต์แล้วก็ปรับตัวอัตราทดเกียร์เนี่ยที่ตัว Paddle Shift นะก็จะช่วยในเรื่องของ ความกระชับและให้อารมณ์การขับขี่คล้ายๆกับการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดานะตรงนี้นี่ ส่วนคันนี้นะที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็เป็นในส่วนของ Suzuki FRONX รุ่น GL นะคะหรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะจะเห็นได้ว่าภายในของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันพอสมควรนะภายในเนี่ยเป็น3สีเหมือนกันนะก็คือสีดำสีเทาแล้วก็สีแดงแต่ว่าในส่วนของเบาะค่ะเบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะคะขณะที่รุ่น GLX แล้วก็ GLX Plus เนี่ยเป็นเบาะที่เป็นคล้ายๆกับตัวหนังสังเคราะห์นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอค่ะหน้าจอเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่านะแล้วก็ เป็นหน้าจอสัมผัสเหมือนกันแต่ว่าเป็นหน้าจอที่ไซส์ย่อมลงมานะคะแล้วก็เขาไม่มีตัว Wireless Charger มาให้นะคะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Head Up Display เนี่ยเขาไม่มีมาให้นะแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ย ไม่ได้มีใส่เข้ามาให้นะในส่วนของ Suzuki FRONX ตัวรุ่นเริ่มต้นตรงนี้นะคะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะค่อนข้างจะล้นๆเลยนะ Paddle Shift ก็ไม่มีแล้วตัว Cruise Control ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วที่สำคัญเลยเดี๋ยวดูอันนี้นี่กุญแจในส่วนของเขาเนี่ยก็ยังเป็นกุญแจแบบนี้อยู่นะนี่ในตัวรุ่นเริ่มต้นหรือว่าตัวรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดานะคะกุญแจก็กดปลดล็อกได้นะคะตรงนี้ นะคะหรือว่าเราจะนี่เลยยังเป็นแบบไขเสียบได้อยู่นะตรงนี้เนี่ย จะเหลือแค่ตรงปุ่มที่ลดการลื่นไถลเท่านั้นนะกับในตัวของเซ็นเซอร์เวลาถอยหลัง มีแค่เท่านี้เลยที่เหลือไว้สำหรับตัวรุ่น standard หรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะคะรุ่น GL นะ ทุกรุ่นนะคะเป็นการปรับเบาะด้วยมือนะคะก็เป็นคันโยกแบบนี้นะแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าเป็นคันโยกยกขึ้น อย่างนี้นะคะนี่เลยตัวเบาะเขาเหมือนกันทุกรุ่น
So I should go before I'm a oh no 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 no. This rodeo's got me looking like a bad, bad girl. I should go before I'm a